สัญสัญญาคือคือตอนแอนบอกมามามีมียังสิแม่คือเออ
มาเบิ่งเบื้องหลังครับ
แล้วพอ
นางเอก
พอแบบว่า หนูมาร้อง
เพิ่นสิร้องเพลง
ใส่เอ้ยคือใส่แน่น คือใส่แน่น
ตอนนี้ขึ้นจอให้เพิ่นครับ
คือใส่แน่นแล้วว่าสองเฮานั้น
จอเทิงเวทีนี่
ถึงกันกะละแต่ศาสตร์ก่อน อันเอ้ยคือใส่
เห็นบ่เนาะ
อ่ะ
นี่ครับวันนี้ขึ้นเนาะเนื้อเพลงไว้แล้ว วันนี้พอเปิดขึ้นเวทีขึ้นมาเปิดเป็นคนละเนื้อเป็นคนละเพลงไปจั่งใด
อ้าวยก เธอเธอต้องซอยชีวิตฉันมือนี่ตอง
เปิดขึ้นมาเป็นเพลงแบบแบบเนาะ
ถึงกันกันละแต่ศาสตร์ก่อนบุญพลาพาเฮาหนีย้อน มาพอกันละแม่นพบเจอ ไอ้คือพ่อแต่งสุดคือเมื่อวาน
อ่ามื้ออื่นก่อนมื้อนี้มันบ่ค่อยมีปานใดมื้อนี้เฮาเอาจังซี่ซะก่อนมื้ออื่นจังสิแต่งชุดคือเมื่อวาน
มันผู้ใดมาแต่ไสอีก
อันว่าสิมาตัดริบบิ้นพอดีเขาเจ้าฉลองไฟเขียวไฟแดงแยกบรรทมนี่อืมเพิ่นก็เลยเชิญมา สวัสดีครับผม อย่าลืมเลือกผมนะครับเด้อผมเบอร์ อย่าลืมเลือกเบอร์ผมครับผมเบอร์
เบอร์ใดครับ
เบอร์กระมอดครับย้อมผมดำดีขนาดนี้น้องครับ รู้จักบ่เคยใส่บ่เบอร์กระมอด
บ่ครับ
โอ้แสดงว่าเกิดบ่ทัน
เกิดบ่ทัน
เบอร์กระมอด
หาแต่เกิดเมื่อวานนี้
ลงเจอเจ้ากะละผู้เบาไทย
นี่ครับเพิ่นจัดการเองเลยครับ นางเอก
อีหยังวะ
เอ้า
ลองจังไหนเนาะวะเนี่ย
เนื้อเพลงเพิ่น
ที่อายบ่เคยกะละแม่นหักใครทำไมจึงมาลวงหลอกพี่ลือน้องมีแล้วก็ผัวบ่าวแล้วเอ้าทุกคนละเนี่ย
ฉันยังได้มี
จอใหญ่ครับ
ลง เจอเจ้ากะละผู้เบาไทย
เพิ่นจัดการ
ฮักอาย
เนื้อเพลงเพิ่นอยู่ครับ
ฮักอาย
เพราะว่ามื้อนี้มีหน้าที่เปิดจอให้เพิ่นเบิ่ง
จบแล้วเหรอ จบคลิปแล้วเหรอ
เอ้า
ยี่สิบนาที
เลิศ
ผู้ถือโทรศัพท์ถือจนปวดแขนเนาะ
พอจะปิดเอา แต่ว่าถ่ายรูปไว้นี่กัน
เห็นบ่น้อเนาะจอเนาะ สมมุติว่าอยู่เทิงเวทีครับ
เช็ค
สั่วสิเปิดไฟมาอีก
นางเอกแอนลำเอียงค่ะ
แล้วแต่ว่าคุณจะมีวิธีวิธีการจัดการกับตัวเองยังไงนะคะ
ใช่ครับ
เปื้อไม่เห็นดอกตัวหน่อยปันนี่
อันนี้ครูใบเตย เอ้า บ่แม่นครูเต้ย
โอ้ย เรื่อยมันต้องเป็นซี่ มันต้องแบบว่า หนาหนึ่ง สองบรรทัดแต่ก็เลื่อนเอา
เธอมาเลื่อนช่วยเขานะ
ได้แต่ว่า
ครูต้องมาดูช่วยกัน
ต้องให้คนลองเป็นมาเลื่อนความดีเพราะว่า มันจะมั่ว
ก็ก็ใช่ไง
เนื้อ
ก็ก็คนร้องเป็นอ่ะต้องต้อง
ใช่ๆ คนคนที่เคยฟังอะ
ใช่มันก็จะได้รู้ว่าเออมันจะหมดแล้วเราจะได้เลื่อนเปลี่ยนหน้าจังสิแม่
แม่น หัว
ก็เห็นอยู่บ่อยสำนี
เพียคออยู่น้ำกันสอดแจง
ฉันเพลงนั่นแล้วย้านเลาเหลียวบ่เห็น
สองเฮาอยู่น้ำกันสอดแจงจนตาเว้น
ได้บ่รู้
ครูลองขึ้นไปดูหน่อย
แดงฟ้าแจ้งไม่ลายฟ้าแจ้งไม่ลาย
ไม่เห็นดอก
นั่น
ตาเว้นคุณละทั้งของฟังซ้าย ฟังซ้ายฟังซ้ายฟังซ้ายหน้า
เคลียร์คอย เคลียร์คอยอยู่ด้วยกันสอดแจง
มันอาจสิเอาตัวใหญ่กว่านี้ก็ได้อยู่
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลองเอาตัวใหญ่ดูแล้วแต่ว่าพี่พี่มาขั้นอันนี้
แม่นครับ
ขั้นตามความเข้าใจของตัวเองจะได้อ่านง่าย
ครับ เพิ่นมาซ้อมก่อน เจ้าก็เบิ่งไว้นำเด้อครูเต้ย ห่าแต่ฮอดยามแล้วหลงไปมั่วเฮ็ดจั่งใด
ยังมาทายฉันฉันอ้วนอ้วนสู่ฉันเขาออกซื้อแล้วมึงพึ่งฉัน
เมื่อคืนไปกับใคร
ไปใส่
ไม่รู้
เฮ้ยบอกไปทัวร์ฮะเขาเลยสิว่าฉันมั่ว
เมื่อคืนนางก็อยู่กับฉันจนถึงตีห้าแล้วนางก็โพสต์
เออแต่ว่าสอดแจ้งเนี่ยเคลียร์คออยู่ด้วยกันสอดแจ้งเนี่ย
แล้วนาง แล้วแล้วแล้วนางก็โพสต์ว่าเหงาจังอยากมีคนให้กำลังใจอะไรงงมาก
อ่า <laughs> เพลงมีเพลงอยู่เพลงเดียวติดเราก็ได้
ไม่ใช่ร้องไม่ได้ร้องได้แต่เนื้อมันเยอะแล้วพี่พี่ไม่อยากจำเพราะว่า
เออใช่ มันมันเป็นคำเว่าแหมมันเป็นเนื้อเว่า
มันมัน คือเอาจริงๆเนาะทำไมทำไมเราถึงใช้วิธีการแบบนี้คือเราเราไลฟ์สดบ่อย
ครับ ครับ
สองคือเราต้องจำใช้ความจำเยอะมาก
ทุกลายเนาะ
ถามว่าไล่นี่ไล่ไล่ไล่นี่บ่เคยบ่เมื่อยเดะแต่ว่าเหนื่อยใช้พลังงานเยอะกับกับสมองมาก
ครับ
มันมันมันยากกว่าการที่เราแสดงสดอีหลีแสดงสดหน้าเวที
เพราะว่าอันนั้นน่ะก็คือแบบว่า
อ่ะเพลงเดียวก็ซ้อมสองเดือนน่ะใช่
เออ
แม่นครับ
แมน
ไหมล่ะก่อน
สกริปต์เก่า
อันนี้
ลำแม่นสคริปต์เก่าใช่ไม่ต้อง
อันนั้นคือใช้สกริปต์เก่า
อันนี้อาทิตย์ละเทื่อแมนไม่ต้องจำอย่างเนาะ
ใช่แล้วแล้วแล้วคือเราเราเล่นไปตามความรู้สึกเราเลยแต่แต่อันเนี้ยคือไม่ได้
ดนตรีคือบ้านเราได้โหลดแมนอันนั้น ใหม่ทุกลาย
ใหม่ทุกไลฟ์
เจ็ดมื้อไลฟ์เทื่อ
แล้วมันต้องเป็นผลงานแบบว่าอยู่ใน YouTube อยู่เลยเนาะ
พี่พี่ก็เลยแบบว่าพี่ไม่อยากจำคือคือคือจำจำแค่วันนี้ให้ผ่านวันนี้ไปได้ก็คือแต่เราต้องทำให้เต็มที่เลยนะแล้วก็แล้วแล้วแล้วทีนี้ก็เราก็ตัดไปเลยอย่างเงี้ยถ้ามีโอกาสได้ร้องอีกก็ก็ได้
แม่น ครับ
ทบทวน
ใช่ก็ได้แล้วในเนื้อเพลงอยู่เฮียนนั่นที่เขียนกระดาษนั่นเสียเพลงหยัง
ครับ
<laughs> มีเบิร์ด
มีเบิร์ดมีเบิร์ดอ่ะเราจะลองดูเนาะเดี๋ยวต้องเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาเพิ่มตัวหนังสือใหญ่ให้
สัญญารัก ครับ
ต้องเป็นแบบว่านี้
ขอขอพี่วุฒิเปิดไฟ
จั่งใดน้อบัดนี้เนาะ ครับ
เปิดไฟตรงนี้จะได้ดูว่าเปิดไฟจะได้ดูว่ามันเห็นไหม
ครับผม
ใหญ่ค่ะ
ใหญ่ใหญ่ได้อยู่ครับ
ไม่งั้นขยายจากตัวหนังสือได้ไหมขยายจากฟอนต์
มันต้องลองไฟก่อนนะความหมายอ่ะถึงจะรู้ว่าจะเห็นไม่เห็น
ซ้ำนี่ว่าเห็นดอกยิ่งเหลืองมันอันนี้ไปเบิดกด
แง
เนี่ย่
ขอบคุณค่ะพี่วุฒิ
แมน
ใหญ่กว่านี้เลยอ่ะ
บอกไม่ต้องไม่ต้องเลยซีบรรทัดอยู่น้ำจอหนึ่งอ่ะหนูว่ามันไม่ถึงจะเปลี่ยนทันอ่ะ
ใช่
เพราะแม่นกูสิได้นั่งสิสูแอนฉันยันจะเป็นฉันแล้วล่ะ
ไม่คนที่เลื่อนน่ะเป็นครู
นี่ล่ะ
<laughs> เพราะว่าครูร้องได้เออนี่อย่างนี้ได้
และสองเท้า
อันนี้ได้เห็นถ้าพี่ก็ได้
ไม่ทำไมมันห่างกันจังอ่ะ
แต่ต้องเลื่อนแต่แต่ต้องเลื่อนเร็วนะ
ใช่
มีเมาส์มีเมาส์ไหม
พูด มีมีอยู่ครับ
ก็ต้องที่ระยะ
เอาเมาส์จะเลื่อนง่ายกว่า
เออฉันนี่ล่ะ
ให้ครูทีมมานั่งคุมแหล้วครับ เจ้าของเพลงเนาะ
เลือกกินว้ายบ่ได้แต่งเพลงนี้
เจ้าของผลงานเพลงเอาติ
อาจารย์อะไรนะอาจารย์พรชัยเหรออาจารย์พรชัยเขียนกลอนลำนะคะใช่ไหมครู
ใช่
ก็เห็นอยู่เดะล่ะครู
เห็น
เห็น ภายใต้แสงจันทร์ส่องมาพื้นลาสวยเด่น
โอ้เสียงสูสีกันเลย
น้องโดนไล่ออกมานอกคอกไก่
ก็มีแค่ท่อนกลอนลำใช่ไหมคะที่ที่หนูต้องหันหลังไปแล้วก็
ฉันจำไม่ได้ฉันจำบ่เก่งบ่ได้
ไหว้มันมีรูปรูปพระธาตุพนมอยู่ข้างหลังแล้วให้หนูหันหลังใช่ไหมตอนนั้นแล้ว
เออเออ เออเออ เอออยากไหว้ก็ไหว้คันนับถือคริสต์ก็บ่ต้องไหว้
ไม่ก็แดนเซอร์อย่างนี้หมดเนาะแล้ววันนี้อีนั่งนี่ยืนยิ้มอีหยังเห็นไหม
จ้า สองเราเคียงข้างท่ามกลางหัวนม
อุ๊ย
เที่ยวเพลงวางสั่นเหรอ
ต้องต้องต้องมานั่งตรงนี้เหรอตองหรือว่าไปอยู่ตรงนู้นเลย
นั่งอยู่พู้นก็ได้ครับ สะดวก เอาที่สะดวก
นั่งอยู่นู่นก็ได้
คันห้าสมมติว่า
มานั่งนี่มัน
คันห้าสมมติว่าเรือนพิษเนาะ
อันนี้ พังทางกล้อง
ไม่สีเด้อ <laughs> สีน้ำดาวฟอนไหมกู
จ้าจ้า
ยังไงครูจะให้ผมนั่ง ผมนั่งโต๊ะผมก็ได้
นั่ง
สายมันยาวอยู่
เออต้อยพุ่นล่ะฉันก็จะไปยูยูยูอยู่น้ำเธอพุ่นล่ะ
เอ้ยครูก็ไปอยู่หั้น แต่ว่าฮอดเพลงแล้วครูต้องมาเดะ
เออฉันว่าตัวดอก
บ่แม่นฮอดเพลงแล้วปล่อยผมนั่งอยู่ผู้เดียวเฮ็ดจั่งใด
เสื้อฉันโลดฉันว่าตัวดอกเสื้อฉันนี่ถึกแล้ว
ย่านย่านถึงได้ <laughs> ย่านพลาดศึกครั้งนี้ยิ่งใหญ่นัก
เรณูนค
โอ้เสียง
ร ที่นี้พี่เคยใฝ่ฝัน
ก็สามารถใช้ใช้ทุกคนได้เลยนะครูเพราะว่าทีวีเครื่อง
แม่นครับ
ใช่
นี้หนูของหนูมันมันไม่ได้ใช้อยู่แล้วหนูก็เอาไว้นี่แหละดูมอนิเตอร์ดูอะไรนี่แหละเครื่องนี้เป็นเครื่องแรกเครื่องแรกในชีวิตที่เก็บตังค์ซื้อ
อืม
อีฝ่ายมันจะเอาขึ้นบ่นี่ลำลองมัน
<laughs> นั่นเขียนแล้วนะ
เอาขึ้นนี่ก็ได้เด้ก็แค่เอามาลงเบิด
เอาขึ้นแม่นครับ ก็ต้องส่งสกริปต์มาให้ผม
แต่ต้องต้องต้องพิมพ์
ส่งเข้าแชตผม
มีมีใครไม่ชัวร์อีกไหมมีของฝ้ายเลยเนาะ
ก็ได้ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปถามมันก่อนยวน
รอดบ่น้อเนาะ
เพลงนี้ไม่มีไม่มีเนื้อร้องแล้วนี่พี่ก็มาแกะเอา
อ๋อ คือว่าจั่งซั้น
ใช่ ไม่บางบางเพลงเขาก็ไม่ได้มีมีเนื้อร้องให้
อ๋อเพลง มีแต่เสียง
ใช่สาวลาวข้ามโขงมาเชื่อมโยงหัวใจบ่าวไทยบ่ฮู้บุญผลาปานใดนำหัวใจเฮามาพ้อกันและจุดธูปเทีย
มารอลุ้นกันครับพี่น้อง ผมไปซ้อมอยู่นี่ ก็สิประมาณนี้ครับเวลาเปิดไฟเวทีขึ้น
นสัญญา ที่ในสตูเขาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
แม่นครับ สตู
สตูต่อต่อให้ซ้อมแม่นแล้วเขาก็มีเขาก็มีกันไว้ให้คือพี่อย่างพี่แอนไปพี่แอนก็จะแบบว่าขอหน่อยนะคะ
ใช่ แม่น
นอกจากว่าเป็นเป็นเป็นบางสตูที่ไม่มีนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นบางสตูที่ไม่มีจอมอนิเตอร์ใหญ่ๆอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ได้เขียนเขาก็จะใช้ระบบเขียนอยู่เขียนเขียนฉีกเขียนฉีกแต่ว่า
ครับ แต่ว่าอะไร
ในมีรายการหนึ่งที่ไปมาเมื่อกี้แต่ตอนนี้ยังบอกไม่ได้โอ้ยบอกได้ไหม
นั่น ก็บ่เซอร์ไพรส์ตั่วเนาะ
ร้องข้าม ร้องข้ามกำแพงค่ะแต่ว่าต้องรอติดตามน่าจะเป็นช่วงเดือนเดือนนี้แหละน่าจะเป็นปลายปลายเดือนร้องข้ามกำแพงนะคะแอนอรดีนะคะอันนั้นน่ะชัวร์ชัวร์มาก
ครับ ครับ ครับผม
แล้วก็ จออยู่ไกลมาก คันสมมุติว่าเอื้อยยืนอยู่นี่ จอ จออยู่หม้องนี้ก็ล่ะ
ครับ
บัดนี้มันเลย อั่น จอ จออยู่นี่ บัดนี้มัน มันสิเป็น อั่น อั่น เรามองเห็นแหม เออ มันก็ มันก็มองเห็นเนี่ย เขาสิเฮ็ดจั่งซี้ขึ้นให้เดะ แล้วเมื่อกี้ไปรายการ ด้วยความที่ว่า เรา เราไลฟ์มาตลอดแล้วพี่แอนแบบไป ไป ไปงานนั้นดู๋เนาะ ไปรายการเพชรคู่เพชรเนี่ยที่จะออกอากาศวันอาทิตย์เนี้ย จำเนื้อไม่ได้
ครับ
เฮ็ดจั่งใดก็จำบ่ได้
เพลงใดล่ะบัดนี้
เขาให้ซ้อม เขาให้ซ้อมประมาณห้าหก สี่ สี่รอบ ห้ารอบ จำไม่ได้ fail มาก คือแบบ มันบ่เข้าสมอง เป็นเพลงที่แบบบ่ค่อยฟัง เพชรคู่เพชรเนี่ยมันจะเป็นรายการ รายการรูปแบบใหม่ ก็คือจะเป็น จะเป็นศิลปิน ศิลปินยุคเก่ากับยุคปัจจุบัน ของพี่แอนจะอยู่ยุคเก่ากับ
ครับอืมอ๋อ
ใน ในเทปนั้นก็จะมีพี่แมนมณีวรรณ มีพี่แอน
ยุคเก่าเลยเหรอ
ยุคเก่าก็คือไม่ หมายถึงในวงการ
อ๋อตามอายุ
หมายถึงในวงการว่าคุณเคยอยู่ในวงการมานานแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ของพี่แอนก็จะมีพี่แมน มณีวรรณ พี่แอน แล้วก็มีเบิ้ล แล้วก็มีธัญญาอาสยาม
ครับ
บัดนี้เว้าให้ฟังเนาะ
ครับ
กำลังสิฮอดนี่แหละพี่น้อง ถ้าเบิ่งโลดว่าข้อยสิเป็นจั่งใดวันอาทิตย์นี้ ก็ทีนี้พอ พอ พอไอ้นี่ไปแล้วปุ๊บ จำไม่ได้ พี่แอนก็เป็นยุคเก่า คือยุคเก่าเนี่ย ยุคเก่าจะต้องร้องเพลงของยุคใหม่
ครับ
ยุคใหม่ร้องเพลงของยุคเก่า บัดนี้ด้วยความที่ธัญญาเขามีเพลงอยู่ แต่ แต่จะจำกัดให้ว่ายุคเก่าเนี่ย เราได้คู่กับใคร เราต้องร้องเพลงเขาคนนั้น
ครับ
แต่อย่าง อย่างพี่แอนถ้าเกิดในกรณีที่ว่าพี่แอนไม่มีเพลงเลย ก็สามารถที่จะเลือกเอาเพลง เพลงในยุค ยุค ยุคใหม่ได้ บัดนี้ด้วยความที่ธัญญาเขามีเพลงพี่แอนก็ต้องร้องเพลงธัญญา เพลงธัญญาแล้วพี่แอนจำเนื้อไม่ได้เลย แล้วธัญญาก็มาร้องหมอลำ
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
เขาเปิดจอให้นี่แหล้ว
อ๋อ
แต่ว่าก็ไม่ ไม่ ไม่ ไม่มองนะ ก็เหมือน เหมือนเหลือบๆดู แต่ก็ไม่ได้อะไรมากมาย ใช่ อย่า อย่าให้มันเป็นอย่างนี้เนอะ แสดงว่าเราเลื่อน เราต้องแตะใช่ไหมคะ
อันนี้มันพักหน้าจอซื่อซื่อครับ เราบ่ได้
อืม
อั่น นั่นมันโดน เพิ่น เพิ่นสั่งไว้นำครับ เพราะว่าเพิ่น เพิ่นย้านพลาดครับ เพิ่นสั่งไว้
สั่งไว้สั่งไว้
เอ้า
สั่งไว้
เป็นกำลังใจให้คือกัน
เราต้องผ่านไปให้ได้
แม่นครับ
อุ้ยแม่ติ๋มเสร็จแล้วหนุน โอเคค่ะฟ้อนเท่านี้
ครับเดี๋ยวไปเตรียมตัวก่อนครับ
โอเค ไปแต่งหน้าค่ะ
ห่าเที่ยมันขึ้นผิดเพลง ย้านขึ้นแวบแวบขึ้นจั่งซี้เฮ็ดจั่งใด
เอา เพลงนี้สัญญาพระธาตุพนม นั่น นั่น นั่น
เอาทีมงานอาจารย์นักดนตรีครับเข้าประจำ
เลื่อน เลื่อนไปอีกแล้ว
เพิ่นเลื่อน เพิ่นเลื่อนจอแล้วบัดนี้
หน้าที่ส่งเข้ารายงานให้หน่อยครับ ทีมงานดาราบนเวทีตอนนี้เลยนะครับได้เวลาแล้ว
เอา
โอเคครับ เดี๋ยวไปเตรียมตัวให้เพิ่นก่อนบัดนี้
เธอ
ทีมงานตากล้องพร้อมเลยนะครับ
เดี๋ยวเตรียมตัวก่อนครับ เห็นบ่ ได้อยู่ดอก